สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Hasawa วันนี้เราอยู่กันใน Read เร็วๆ Special ครับผมก็คือล่าสุดเนี่ย Marvel Snap มีบทความที่เกี่ยวกับความสามารถใหม่ ก็คือเปิดใช้งานหรือว่า Activate นั่นเอง มาเรามาเริ่มอ่านกันเลยครับ เปิดใช้งานหรือว่า Activate คือความสามารถใหม่ล่าสุดของ Marvel Snap และส่วนที่ดีที่สุดของสิ่งนี้คือคุณสามารถเลือกเวลาที่จะใช้ความสามารถเมื่อไหร่ก็ได้เลือกทำงานได้นั่นแหละ เปิดใช้งานครับคืออะไร เปิดใช้งานเป็นความสามารถใหม่ที่ผู้เล่นเลือกตัดสินใจได้ว่าข้อความของการ์ดจะทำงานเมื่อไหร่ครับ การ์ดที่มีความสามารถเปิดใช้งานเนี่ยจะต้องถูกลงเล่นและถูกเปิดก่อนที่จะใช้ความสามารถของมันใน turn ถัดไป ให้คุณกดการ์ดค้างไว้ จนกว่าข้อความเปิดใช้งานเนี่ยจะปรากฏขึ้นครับ หากต้องการปิดใช้ความสามารถเนี่ยเพียงแค่กดการ์ดค้างไว้อีกครั้ง จนกว่าการปิดใช้งาน หรือว่าคลิกที่ไอคอน Energy แล้วก็เลือกปุ่มยกเลิกการดำเนินการทั้งหมดนั่นเองครับ ต่อมาก็คือความสามารถเปิดใช้งานเนี่ยจะมาเมื่อไหร่เนาะ อันนี้เขาก็โชว์ Symbiote Spider-Man ครับที่จะมาในซีซั่นถัดไปครับ การ์ดประเภทเปิดใช้งานแรกของเราเนี่ยจะเปิดตัวในอีกไม่กี่วันแล้วครับ หากสัญชาตญาณแมงมุมของคุณกำลังทำงานอยู่แล้วก็ นั่นก็เป็นเพราะกำลังจะมีอีก สอง ตัวละครประเภทเปิดใช้งานนะครับที่จะมาปรากฏตัวในช่วงซีซั่น The Amazing Spider นั่นเอง ความสนุกครั้งใหม่เนี่ยมาดูการออกแบบความสามารถเปิดใช้งานกันครับ เป้าหมายของเราในการออกแบบความสามารถใหม่เนี่ยก็คือการขยายประเภทของการ์ดที่สามารถสร้างได้โดยที่ยังยึดมั่นในหลักปรัชญาของเราในเรื่องของการ์ดที่ทุกคนเข้าถึงได้ แล้วก็เดินเกมที่รวดเร็วครับ เมื่อคุณลงการ์ดประเภทเปิดใช้งานเนี่ยความสามารถนั้นจะยังไม่ทำงานครับ แต่ใน turn ถัดๆไปเนี่ยคุณสามารถแตะและกดค้างที่การ์ดครับเพื่อเปิดใช้งานได้ คิวและการเกิดเอฟเฟกต์ของการ์ดเนี่ยจะทำงานในลักษณะเดียวกับลำดับการลากการ์ดจากมือคุณไปยังพื้นที่ เหมือนกับลำดับการ์ดที่คุณลง เพื่อที่จะกำหนดใบที่ต้องการนะให้เปิดก่อนและหลัง การเปิดใช้ความสามารถจะเป็นตัวกำหนดว่าคุณจะได้รับเอฟเฟกต์นั้นเมื่อใดครับ ดังนั้นเนี่ยหากคุณเปิดใช้งานแล้วลงการ์ดอีกใบในมือคุณ ความสามารถเปิดใช้งานนั้นจะทำงานก่อนที่การ์ดอีกใบจะเปิดตัว หากคุณลงการ์ดก่อน ความสามารถเปิดใช้งานก็จะทำงานทีหลังแทนครับ ก็คือถ้าเรากดก่อนแล้วลงการ์ดก็จะเกิดก่อนแล้วค่อยเป็นความสามารถการ์ดที่เราลง ถ้าเราลงการ์ดก่อนแล้วค่อยกดเปิดเนี่ยเราก็จะลงการ์ดไปก่อนแล้วความสามารถของใบนั้นที่เรากดเปิดจะค่อยติดนั่นเองก็ไม่ยากเนาะก็เล่นง่ายเหมือนเดิมนะ วิธีที่ง่ายที่สุดครับผมในการทำความเข้าใจกับความสามารถเปิดใช้งานเนี่ยก็คือให้คิดซะว่ามันเหมือนกับความสามารถเปิดตัวที่คุณสามารถเก็บไว้ใช้ภายหลังแทนการใช้ทันทีครับ เราแน่ใจว่าทุกคนเนี่ยต้องเคยเล่นการ์ดหนึ่ง Energy สอง Energy และพอคุณมองไปที่ Iron Heart เนี่ยในมือคุณก็อยากให้มีวิธีเพิ่มการ์ดใบที่ สาม เข้ามาเพื่อรับ buff บวกสองให้ครบ สาม ใบ หาก Iron Heart มีความสามารถเปิดใช้งานแทนความสามารถเปิดตัวเนี่ยคุณก็จะไม่ต้องเสีย buff ฟรีครับเพียงแค่คุณรอจนถึง turn สี่ลงการ์ดอีกใบ แล้วค่อยกดเปิดใช้งาน Iron Heart เปล่าๆเราไม่ได้วางแผนที่จะเปลี่ยน Iron Heart ให้เป็นการเปิดใช้งานหรอก เราพอใจกับจุดที่การ์ดเป็นอยู่ตอนนี้ เธอสามารถผสานกับ Mister Negative หว่องและโอดินได้ เราเพียงแค่ยกตัวอย่างเพื่อให้เข้าใจความแตกต่างเท่านั้นครับ หรือบางทีเนี่ยอาจจะมีการ์ดในอนาคตที่มาเติมช่องว่างนี้ก็ได้นะ ทุกคนน่าจะเข้าใจเนาะ ก็คือเหมือนเราเล่นการ์ดเปิดตัวแหละ แต่ว่าเป็นความสามารถเปิดตัวที่เราเก็บไว้ใช้ turn หน้าได้อะไรแบบนี้ เราค่อยแบบ turn หน้าเราค่อยมากด ก็คือเปิดตัวแค่ติดประมาณนั้นนะ ความเก่งของเปิดใช้งานนะครับ ส่วนที่มาของกลไกการเปิดใช้งานเนี่ย ก่อนที่จะตัดสินใจครับเลือกความสามารถใหม่นี้ครับ เราได้ลองแนวคิดต่างๆ มากมายกับการสร้างกลไกนี้ เราได้ทดสอบหลายครั้งครับ กติกาพิเศษ หรือแม้แต่พิจารณาคิดค้นประเภททรัพยากรใหม่ๆ อย่างไรก็ตามเนี่ย เราสรุปออกมาได้เป็น สอง ตัวเลือกหลักครับผม หนึ่ง ก็คือเราจะเพิ่มค่าร่ายในการเรียกใช้ความสามารถต่างๆ และให้การ์ดถูกเปิดใช้งานใน turn เดียวกับการ์ดที่ถูกลง สอง ก็คือเราจะทำให้เปิดใช้งานสาสามารถใช้ได้ฟรีครับ แต่ต้องมีการ์ดอยู่ในสนามใน turn นั้นจึงจะใช้ได้ อย่างที่คุณเห็นครับ เราเลือกวิธีหลัง เหตุผลหลักๆก็คือยิ่งการ์ดเปิดใช้งานเนี่ยถูกเปิดใช้ทันทีบ่อยเท่าไหร่ ก็จะยิ่งให้ความรู้สึกและประสิทธิภาพคล้ายกับการ์ดเปิดตัวมากขึ้นเท่านั้น และเราไม่ต้องการให้เป็นแบบนั้นครับ เพราะว่าเรามีกลไกเปิดตัวอยู่แล้ว และนั่นจะทำให้การ์ดแปลกใหม่จากเดิมน้อยลง อีกเหตุผลก็คือ ตอนที่เราทดสอบเวอร์ชันเพิ่มค่าร่ายในการเรียกใช้ความสามารถเนี่ย มันก็มีแนวโน้มครับที่จะทำให้ผู้เล่นสับสน และให้ประสบการณ์การเล่นที่ซับซ้อนเกินไป ประเด็นสุดท้ายก็คือเรื่องของช่วงค่าร่ายที่เหมาะสมนั้นน้อยกว่าที่เราคาดไว้ เราทดลองใช้การ์ดค่าร่ายสอง Energy กับการ์ดเปิดใช้งานที่มีค่าร่ายสาม Energy แต่เนื่องจากมันมีเงื่อนไขมากเกินไปครับ เลยทำให้การออกแบบนั้นไม่ work ค่าร่ายส่วนใหญ่เนี่ยเราของเราจะมักอยู่ที่ หนึ่ง หรือ ศูนย์ Energy เท่านั้นครับ เราตัดสินใจเลือกความเรียบง่าย และเลือกใช้กลไกเวอร์ชั่นที่ง่ายที่สุด แม้ว่าจะมีข้อเสียสำคัญอย่างหนึ่งก็คือ การเล่นการ์ดประเภทเปิดใช้งานใน turn สุดท้ายของเกมนั้นไม่มีประโยชน์มากนักครับ อย่างไรก็ตามเนี่ย นั่นทำให้เรามีใบอนุญาตที่จะใส่ข้อความแข็งแกร่งให้กับการ์ดเปิดใช้งานมากกว่าที่เราใส่ลงไปในการ์ดเปิดตัวครับในค่าเท่ากันนะนะ ซึ่งจะทำให้กลไกทั้งสองมีความแตกต่างกันมากขึ้นนั่นเอง ต่อมาครับได้เวลาเปิดใช้งานครับ เราได้อธิบายวิธีการทำงานของกลไกเปิดใช้งาน และทำไมมันถึงทำงานแบบนั้นไปแล้วครับ แต่ทำไมเราถึงเพิ่มมันเข้ามาในเกม Snap ตอนนี้ล่ะ ที่ตลกก็คือจริง ๆ แล้วเนี่ยกลไกเปิดใช้งานเป็นความสามารถที่อยู่บนโต๊ะตั้งแต่ช่วงแรก ๆ ที่เราจะออกแบบครับ และมันถูกตัดออกจากการพิจารณาไปตอนที่เราปล่อยเกม แต่นั่นก็ยังอยู่ในรายการสิ่งที่อยากได้หรือ wishlist นะฮะของเราเพื่อเพิ่มฟังก์ชันการทำงานให้กับเกม และทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะ กลไกเปิดใช้งานเนี่ยเปรียบเสมือนเครื่องมือเล็กๆของพวกเรา ในปัจจุบันนี้เนี่ยมีพื้นที่ gameplay ไม่มากนะครับ ระหว่างการใช้เอฟเฟกต์ที่คล้ายกัน อย่าง Gambit กับ Negasonic Teenage Warhead เราสามารถเปลี่ยนเงื่อนไขของการ์ดใบหลังได้หลายวิธีครับ แต่การ์ดส่วนใหญ่ที่มีเอฟเฟกต์เดียวกันแล้วเนี่ยก็มักจะทำงานทันที หรือขอให้ผู้เล่นเนี่ยทำบางอย่างเป็นการเฉพาะในภายหลัง ซึ่งนั่นค่อนข้างจำกัดวิธีการสร้างการ์ดที่หลากหลายครับ ตัวอย่างเช่นเอฟเฟกต์ที่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์อย่างเช่น Elektra หรือว่า Polaris บางครั้งเนี่ยพวกเธออาจจะไม่ถูกเลือกใส่เข้า deck เลยครับ เพราะว่าพวกเธอเนี่ยไม่ยืดหยุ่นพอ เอฟเฟกต์จะทำงานทันที แม้ว่าจะยังไม่มีการ์ดเป้าหมาย และการเลือกรอเล่นการ์ดเหล่านี้ใน turn ท้ายๆเนี่ยก็อาจจะไม่คุ้มค่าเท่าไหร่ การมีกลไกเปิดใช้งาน จึงเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้การออกแบบการ์ดนะยืดหยุ่นขึ้นนั่นเอง แล้วก็เขาก็บอกเหมือนเดิมครับว่าจะไม่มีอะไรไม่ปรับพวกนี้ฮะไม่ได้ปรับยกตัวอย่างเฉยๆนะฮะ มาต่อมาก็คืออาราน่าจะมาเป็นที่รักของฉันนะคืออะไร หนึ่งใน deck ที่ถูกจำกัดโดย dynamic แบบนี้ฮะมักจะเป็น Move การ์ดหลายใบที่สามารถเคลื่อนย้ายได้จะต้องเล่นทันทีก่อนหรือหลังเป้าหมาย แม้ว่าจะมีความหลากหลายพอสมควร แต่รูปแบบการเล่นก็ต้องลำดับเฉพาะที่เจาะจงมากขึ้นครับ มีข้อยกเว้นบางประการ อย่างเช่น h a m d a l แต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยก็วิธีการทำงานก็จะเป็นเช่นนี้นะ มันยากที่จะปรับสมดุลครับ เนื่องจากเราไม่สามารถเสริม combo ตามระดับความยากได้เสมอไปครับ มีจุดหนึ่งที่การปรับปรุงเป็นเพียงการชนะให้มากขึ้น แทนที่จะทำให้ทั้งสองฝ่ายเล่นได้สนุกมากขึ้นนะ ตอนที่เราตัดสินใจจะปล่อยเอฟเฟกต์เปิดใช้งานในซีซั่นที่อุทิศให้กับตำนานไอ้แมงมุมที่เราชื่นชอบเนี่ย เราก็คิดได้ว่าทันทีว่านะฮะว่าจะมุ่งเป้าไปที่การ์ดเปิดใช้งานแบบใดใบหนึ่งเพื่อปรับปรุงรูปแบบการเล่น Move ด้วยตัวเลือกอื่นๆนั่นเอง ก็คือใบนี้นี่แหละอาราน่าเนาะ โดยอาราน่าเนี่ยเป็นการ์ดที่เมื่อเปิดใช้งานเนี่ยจะมอบสอง power ให้กับการ์ดใบถัดไปที่คุณลง แล้วก็ย้ายการ์ดใบนั้นไปทางขวาหนึ่งพื้นที่ครับ คุณใช้อาราน่าเพื่อย้ายการ์ดใบย้ายการ์ดอีกใบได้เหมือนกัน เหมือนกับ Iron Fist เลยครับ สิ่งที่แตกต่างจาก Iron Fist นั้นก็คือ คุณสามารถเล่นอาราน่าได้ในช่วงต้นเกม และรอเวลาเพื่อเปิดใช้งานในจังหวะที่ใช่ครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็แปลว่าอาราน่าเก่งกว่า Iron Fist หรือเปล่า เปล่าเลยครับ ประการแรกเนี่ยการ์ดที่ถูกย้ายไปในทิศทางที่แตกต่างกัน อีกทั้งเอฟเฟกของ Iron Fist เนี่ยจะทำงานทันทีนะ ซึ่งหมายความว่าเอฟเฟกของเขาเนี่ยสามารถทำงานได้ใน turn หกนั่นเอง แล้วก็จะไม่ถูกขัดขวางด้วยการทำลายของ Killmonger ในช่วงต้นเกมได้นะ อาราน่าเนี่ยต้องใช้การเตรียมการมากกว่า แต่ก็อาจจะให้รางวัลที่แข็งแกร่งแข็งแกร่งกว่าก็ได้ฮะนั่นก็คือจุดที่ทำให้กลไกเปิดใช้งานเนี่ยแตกต่างจากกลไกการเปิดตัวอย่างน่าสนใจนั่นเองครับ มาดูที่ความเป็นไปของกลไกเปิดใช้งานดีกว่า อันนี้ก็ Scarlet Spider ก็ใบใหม่เหมือนกัน เปิดใช้งานเหมือนกัน จะเพิ่มร่างโคลนที่เหมือนกับการ์ดใบนี้ในพื้นที่อื่นนะ ก็น่าเล่น น่าเล่น ผมรอเล่นอยู่ มา คุณเนี่ยจะได้เห็นการออกแบบการ์ดเปิดใช้งานใหม่ๆออกมาเรื่อยๆครับ เหมือนกับกลไกอื่นๆเลย มันเป็นเพียงเครื่องมืออีกตัวหนึ่งในกล่องครับ การออกแบบเพื่อสร้างการ์ดที่สนุกและน่าสนใจฮะ เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ย เราอาจจะระบุการ์ดที่มีอยู่เดิมเนี่ยจำนวนหนึ่งที่อาจจะเหมาะกับกลไกเปิดใช้งานมากกว่า และในกรณีนั้นครับ เราจะอัปเดตการ์ดเหล่านั้นตามความเหมาะสม อันที่จริงแล้วเนี่ย เรามีการ์ดสองสามใบครับที่จะทำการปรับเป็นไปเปิดใช้งานใน patch หน้าด้วยครับรอลุ้นกันนะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ย กลไกเปิดใช้งานเนี่ยจะถูกใช้เพื่อเพิ่มการ์ดใหม่มากกว่าการนำการ์ดเก่ามาทำใหม่ครับ เป็นไปได้ไหมที่เราจะอัปเดตกลไกเปิดใช้งานเพิ่มเติม หรือว่าพิจารณาเพิ่มไอเดียบางอย่างในภายหลัง เช่น การเพิ่มค่าร่ายที่กล่าวถึงข้างต้นครับ หรือว่าเพิ่มการใช้งานซ้ำ แน่นอนว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้ครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเราก็อยากสำรวจกลไกนี้กับพวกคุณและทุกๆคนนะครับ แล้วก็สร้างการ์ดที่สนุกๆขึ้นมาก่อนนะครับ เราหวังว่าคุณจะสนุกกับมันนะ น่าสนใจนะที่เขาเขียนว่าเพิ่มค่าร่ายหรือว่าเปิดใช้งานซ้ำ เปิดใช้งานซ้ำก็อาจจะเหมือนเรามีอะไร มีหว่องใช่ไหมที่เปิดตัวสองครั้ง หรือว่ามีออนสล็อตที่ต่อเนื่องสองเท่านะ ถ้าอาจจะมีการ์ดที่เปิดใช้งานได้สองทีก็ได้ รอดูดีกว่า มาส่วนสุดท้ายก็คือ คิว แอนด์ เอ เนาะคำถามที่พบบ่อยครับ การ์ดเปิดใช้งานเนี่ยจะเข้า Marvel Snap เมื่อไหร่ครับ การ์ดใบใหม่ครับใบแรกที่มีความสามารถเปิดใช้งานเนี่ยก็จะมาพร้อมกับซีซั่น The Amazing Spider-Man นะ Spider ไม่แมนเฮ้ย การ์ด season pass ใหม่ล่าสุดของเราครับ Symbiote Spider-Man นะ ซึ่งจะมาในวันที่ สาม กันยายนนี้เองนะครับ จะมีการ์ดเปิดใช้งานใบอื่นๆตามมาไหมซีซั่น The Amazing Spider เนี่ยจะมาพร้อมกับการ์ดเปิดใช้งานใหม่ล่าสุด สาม ใบเลยนะ แล้วก็อย่าลืมติดตามการ์ดที่มีอยู่ในเกม สองสาม ใบที่อาจจะถูก rework ใน patch หน้าด้วย อุ้ย เมื่อกี้เหมือนเพิ่งจะมีหงส์ดำตัวหนึ่งบินผ่านหน้าต่างฉันไป คืออะไรอันนี้ หงส์ดำ Black Swan ชัด Black Swan เปลี่ยนจากเปิดตัวเป็นเปิดใช้งานชัวร์ น่าสนใจจัดๆ น่าได้เล่นนะ Black Swan ทุกคนตื่นเต้นว่ะ เปิดใช้งานทำงานอย่างไรครับ ความสามารถเปิดใช้งานนั้นไม่สามารถเรียกได้ว่าเรียกใช้ได้จนกว่าจะถึง turn turn หลังเราลงการ์ดครับหลังจากนั้นคุณจะกด แล้วก็ค้างไว้เพื่อเปิดก็เหมือนคล้ายๆกับเราลงอะไร เหมือนเป็นการ์ดเปิดตัวที่เราใช้ turn หน้าได้โดยการกดเองนะ ก็ใช้ง่าย ถ้าสามารถกดเปิดใช้งานได้กี่ครั้ง ทุกความสามารถจะสามารถใช้ได้เพียงหนึ่งครั้งต่อเกมครับ เหมือนเปิดตัวเลยจริงๆทุกคน แค่ว่ามันเป็นเปิดตัวที่ลงไปแล้วแล้วค่อยใช้ turn หน้าหรือ turn หน้าๆอะไรเงี้ยเราแบบกำหนด turn เองได้เนาะ การเปิดใช้งานเนี่ยต้องเสียค่าร่ายหรือไม่ก็คือไม่นะแค่กดค้างไว้เพื่อเปิดเท่านั้นเองครับ ต่อมาก็คือการเปิดใช้งานเนี่ยจะทำร่วมกับการ์ดอื่นอย่างไร ความสามารถเปิดใช้งานจะทำงานก่อนที่จะการ์ดใบถัดไปจะเปิดตัว นี้ผมไม่เข้าใจ ก็คือเขาบอกว่าตอนแรกเขาบอกว่าจะถ้าเราลงก่อนก็คือเปิดตัวก่อนแล้วค่อยเปิดใช้งานไม่ใช่หรอ ไม่แน่ใจอันนี้ใครเข้าใจคอมเมนต์ไว้ได้นะอันนี้ผมงงว่ะ มีอะไรสามารถหยุดฉันจากการเปิดใช้งานได้ไหม การทำลายอาราน่าจะป้องกันไม่ให้ความสามารถของเธอทำงาน ก็คือถ้ามีการ์ดเปิดใช้งานอยู่อะเราแค่ทำลายใบนั้นทิ้งก็จะเปิดใช้งานไม่ติดนะฮะ ก็ก็ก็ make sense นะ ถ้าเราทำลายการ์ดไปแล้วเปิดใช้งานอยู่ก็แปลกๆ มันจะเหมือนเปิดตัวเกินไป แล้วคอสโม คอสโมจะป้องกันเปิดตัวเท่านั้นนะ คือเปิดใช้งานกับเปิดตัวไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ส่วนอันสุดท้ายคือ ฉันจะค้นหาการ์ดเปิดใช้งานในคอลเลคชันได้อย่างไร ยังไม่มีปุ่มสำหรับการฟิลเตอร์ที่เปิดใช้งานโดยเฉพาะ แต่คุณสามารถหา keyword ของตัวละครนั้นได้ก็ก็รอนะ เดี๋ยวเขาก็คงอัปเดตครับ keyword เปิดใช้งานเนาะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับบทความนี้นะเปิดใช้งาน ผมก็รอเล่นอยู่ เพราะว่าเป็น mechanic ใหม่น่าจะทำให้เกมสนุกขึ้นเยอะเลยครับ หลังจากที่เราเจอแต่เปิดตัวกับต่อเนื่องเนาะเอาละสุดท้ายนี้ทุกคนผมลาไปก่อนแล้วฮาซาวะไว้เจอกันใหม่เร็วๆครั้งหน้าครับไปแล้วสวัสดีครับ